ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตร แนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชร ทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เย้อยากดูโรเจอร์กันใช่ไหมครับ คลิปนี้จะได้นะ รีวิวทั้งทีก็ต้องมาเซตเหรียญพิลึกพิลั่นอีกแล้วนะครับผมเซตเหรียญนี้โคตรดีนะฮะแต่อย่าไปทำตามนะครับผม <laughs> นะก่อนไปดูเนื้อหานะครับผมก็คลิปนี้สนับสนุนโดย Zombierush เช่นเคยนะครับผมเป็นสุ่มกาชาราคาเริ่มต้นเพียงแค่สิบ บาทรุ่นรับไอดีดองเพชรถึง ห้าพัน เพชรเลยทีเดียวนะครับผมวิธีการเข้าไปง่ายมากๆเข้าไปดูที่รายละเอียดของ Fanpage นะครับผมนะก็จะมีลิงก์ Zombierush ครับสามารถเข้าไปใช้บริการกันได้ไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เอาแล้วก็สวัสดีชาวเทอร์จิตอีกครั้งนะครับผมนะคลิปนี้ผมจะมาเล่นโรเจอร์แต่ไม่ใช่โรเจอร์ธรรมดานะครับผมเป็นโรเจอร์ที่เหมาะกับยุคสายวิ่งที่มันดึงธงแย่งธงเราอยากจะ cooldown เร็วๆจะทำอย่างไรนะครับผมเส้นนี้ผมเคยรีวิวกับแชงไปแล้วใครมาติดตามผมใหม่ๆอาจจะไม่ทันนะเว้ยอ๋อเป็นเซตเรื่องของ speed ชื่อก็บอกแล้วว่า speed นะครับผมใส่สองเหรียญเลยนะครับผมในยุคของสายวิ่งเว้ยสายวิ่งเวลาดึงธงเสร็จเราจะย่น cooldown skill หนึ่งถึงแปดเปอร์เซ็นต์นะครับผมถ้าใส่สองเหรียญจะย่นเท่าไหร่ครับแปดบวกแปดเป็นสิบหกยังไงล่ะเน่นะครับผมนะโอ้โหแล้วก็มีย่น cooldown skill หนึ่งอีกนะครับผมเพราะเส้นนี้มันจะเข้า tag ไงแค่นั้นเองไม่มีอะไรเยอะนะครับผมนะเข้า tag นะครับผมแล้วก็เอ่อ cooldown skill หนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อซัดศัตรูปิวนะครับ skill หนึ่งมันเอ่อ knockback ไง คือไปเล่นมาก็สนุกดีนะครับผมคือ damage มันแรงอยู่แล้วโรเจอร์ผมไม่รู้มัน buff damage ไปด้วยปะเนี่ยมันแรงมากนะฮะเออมันแรงจริงนะครับผมแล้วก็เออระวังโดนแชงตัดเลือดแค่นั้นแหละนะครับผมโดนแชงตัดเลือดมันตายนะฮะ skill หนึ่งแชงแรงมากแต่หลบง่ายนะครับผมเออเซตนี้สนุกดีเดี๋ยวผมเล่นให้ดูสำหรับ gameplay นี้นะครับสำหรับใครที่ขอโรเจอร์เข้ามาจัดไปครับโอเคครับผมค่า sup ผมใส่เป็นเรื่องของโซออนนะหนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับผมโรเจอร์ยุคนี้เจอแชงไงตีมันจะได้มีลด damage นิดนึงแต่ว่าผมไปโลนมาแล้วนะฮะ skill หนึ่งแชงปาดที่ครึ่งหลอดนะผมโดนมาแล้วนะครับผมก็เลยคิดว่าอย่าไปโดน skill หนึ่งเลยนะครับแต่ skill สอง skill สามของเขาเนี่ยง่ายนะครับผมนะสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมราคาถูกเฟซวัยรุ่นดูไบเปิดได้บริการแล้วนะครับผมนะจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมบอกมาที่ช่อง Artornative ด้วยนะครับ โย่สมุไรทำอีกสักหนึ่งคลิปนะครับผมโรเจอร์นะล่าสุดทำโรเจอร์วิ่งดำไปเป็นไงบ้างครับผมตอนนี้ไปทำสายหมัดกันหน่อยนะฮะเหรียญที่ผมใช้เป็นเหรียญ speed ทำไมแน่โดนไปเลยหลังเคล็ดอย่างนั้นเหรอปาดไปก่อนนะจ๊ะไปแล้วอาคาแม่งอยู่ทีมเราด้วยนะเปลก่อนเป็นตัวตบโรเจอร์นะครับยุคนี้เขาบอกว่ามันก็ตบได้นะทำไปเล่นไปโรเจอร์ติดไฟท่วมนะครับผมก็คือหลายคน ไม่รู้นะฮะอืมนะครับผมตอนนี้เราเสียธงเห็นไหมเด้ง skill เลยนะน้องชายปาดไปก่อนนะอืมเห็นไหมยิ่งเสียธงยิ่งเด้ง skill นะครับอันนี้ถือว่าแม่งสุดจริงนะเหรียญนี้แต่ว่าต้องเล่นแถวสองหนักๆนะอ่าฮะ อะไรปักตะไคร้เหรอน้องอืมโอ๊ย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 โดนโดนโดนอืมมันเด้งเลือดใส่เรานะไปไหนแชงอ้าวฮาคีหมดพอดี <laughs> ได้ข่าวนะ skill หนึ่งมาไว ในช่วงที่เขาดึงธงเรานะ โอเคสวยงามเลยนะ เรียบร้อยครับผมระยะไกลปาดแบบไม่มีแอนิเมชันนะฮะ <laughs> โดนแน่นอนนะหลบยากบอกเลยนะครับโอเคเพื่อนดึงธงนี่สวยนะถ้าเรายิ่งเสียธง skill หนึ่งเรายิ่งมานะเหรียญ speed นะชื่อก็บอกแล้ว speed อืมตีหลอกไปที่ตีหลอกไปที่บรูโน่งั้นเหรอแล้วก็ขาหมูไปที่เรียบร้อยสามหมื่นนะ damage มันแรงจริงนะครับผมอืม อ้าวแชงยังไงยังไงแชงอ่าฮะอืมสวยเลยนะครับผมผมไม่ skill สองนะเพราะเขายังไม่ตายนะครับผมเรียบร้อยล้มไปแล้วอะไรแชงคูสโอ้โหโดนปาดจากใครเนี่ย เกิดใหม่เป็นลูกโฮชินะครับผมเมื่อกี้โดนราชาโจรสลัดเสื้อชุดเก่าปาดเรานะฮะเดี๋ยวเราจะปาดเขาคืนนะครับผมนี่จะปาดเขาน่าจะแตกนะฮะขาหมูไปทีแม่รู้เยอะนะแสดงว่าเขาดูกล้องจากเรานะครับผมแม่มันช้ำจริงๆชอบนะครับเดี๋ยวเราค่อยเอาคืนเขานะอืมแข็งเหรอระวังโดนตัดเลือดนะฮะโดนตัดเลือดเรายับเลยนะครับผม skill เดียวแรงมากอือ อืมเอาเฮ้ยแม่งผ่านตัวไปหมดเลยนี่ไงเอ้ยเป็นน้องงูธรรมดอสอืมระวังโอ้โหโดนตีอีกแล้วนะครับผมโอเคปาดไปทีนึงเออเนี่ยครับผมถ้าเขาดึงเสร็จเราก็จะได้ skill นะ อืมไม่ดึงไม่ดึง <laughs> ตายก่อนตายก่อนอะไรแชงเออนี่ดอทมินออกมาไอ้โรเจอร์เมื่อกี้ที่ฆ่าเรานี่หว่าโอเคโอ้ยระวังโดน instant kill นะเราชะงักด้วยนะครับเลือดน้อยหรือเปล่าเราชะงักเลยปาดทมินเอ้ามันล้มอีกแล้วนะศัตรูชอบล้มอ่ะไม่รู้เป็นไรนะระวังเขาปาดนะครับผมไม่ปล่อยให้พวกไหนบาดเจ็บแล้วนะล้างแค้นไปน้องใครดึงโอ้โหรุจิไม่เห็นใน map เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีหลอกไม่ออกด้วยนะเรียบร้อยแพ้ไปนะ <laughs> ตอนนี้ผมพลาดนะผมไม่ไปกันธงนี้ ตาที่สองนะครับผมนะตานี้เจอแชงหมดเลยนะครับผมสามตัวเลยนะแต่ว่ามีแชงรังฟิล์มเรดด้วยนะฮะแม่มีหนวดขาวด้วยนะครับผมคือถ้าเล่นตัวนี้ผมเกลียดเอสนิกพูดจริงนะเพราะว่ามันลบ buff เรานะข้อเสียงตัวละครที่มี buff แล้วเป็นสายหมัดนะพารามิเตอร์นะโดนลบ buff หมดเลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เราไม่เจอเอสเน็กเราก็ปลอดภัยหายห่วงไงน้องอืมสวัสดีครับแชงดอทออกมาทีหนึ่งอ้าวเฮ้ยเอสเน็ก warp มาตายเลยนะอืมเรียบร้อยปักตะไคร้โดนไปก่อนเรียบร้อยฮะโดนตัดเลือดนะพยาบาลโอเคสวยนะครับผมอืมเราต้องลองสังเกตดีๆนะถ้าเราเสียธงนะครับผมเราจะเด้ง skill หนึ่งนะอืมโอเค เดี๋ยวเตรียมปาดไปทีนึง skill มาไวเว้ยน้องเออโดนไปก่อนเรียบร้อยฮะถ้าเสียธงเราก็ได้ skill นะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเหรียญนี้แบบเหมาะกับยุคสายวิ่งมากๆเลยนะเนี่ยเราจะเสียธงหรือเปล่านะครับผมเสียธงก็เด้งเสียธงก็เด้งอะไรอย่างเงี้ยนะทำให้เราสามารถพลิกสถานการณ์ได้นะครับผมสมมติเรา cooldown ใกล้หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยสามารถพลิกสถานการณ์ได้เลยนะอืมยึดเลยครับโอ้ติดพยาบาลนานเกินนะย่นตัดเลือดก็ไม่คุ้มนะครับแต่ย่นตัดเลือดไม่ค่อย work หรอกบางตาก็ไม่ได้เจอแชงนะอืมโอเคสวยเอาละหนวดขาวตอนนี้เห็นไหม skill หนึ่งเราเด้งๆเอานะครับปาดทมินโอ้โหแชงฟิล์มเรสครับแตกเลยฮะ อืมเนี่ยผมเสียธงเห็นไหมเด้งแล้วเห็นไหมให้คุณสังเกตนะครับผมเกตมันจะเด้งเร็วมากนะอืมรุจินะฮะตาแรกเราแพ้รุจิไปนะตานี้ผมขอทำมินไปเทนึงห้าหมื่นโอ้โหรุจิไม่ยอมเปลี่ยนเป็นสายหมัดไงอืมเป็นสายวิ่งคือแรงเลยนะผมโรเจอร์นี่แบบยิ้มเลยนะอุ้ยอุ้ยหินของใครเนี่ยฝั่งโอ้ฝั่งนู้นนะเห็นไหมครับเสียธงก็จะเด้ง skill เลยนะอืมเดี๋ยว speed ด้วยเด้งสิบหกเปอร์เซ็นต์ทำไมมีคนคงถามพี่ต้อมไม่ใส่สามเหรียญเลยพี่โอสามเหรียญไม่ไหวอะไม่มีแท็กเลย <laughs> ถ้าสามเหรียญนี่คือแย่เลยนะเวลาเราโซนธงเราหนักเลยนะครับผมอืมวิ่งมาทำอะไรเอาโดนไปก่อนโอ้โห โดนไปห้าหมื่นเลยนะโดนไปห้าหมื่นนี่แรงมากถ้าไม่มีการตายคือเจ็บนะอุ้ยการตายน่าจะเด้งไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวให้เน็กจัดการก็ได้ อืมนะตอนนี้อ่าอยู่ในช่วงที่เราไม่ได้ไม่เสียธงนะครับผมเราก็ต้องดึงธงคืนคือเหรียญเซตนี้ถ้าเกิดเราโซนธงใช่ไหมแล้วเราเสียธงอะครับมันก็จะเด้งอ่าโดยที่เราสามารถพลิกสถานการณ์โดยการออก skill ได้นะเออ step เป็นประมาณนี้นะอืมเหรียญ speed นะครับผมเมื่อก่อนผมใช้กับแชงไงอืมไม่ปล่อยพวกนายบาดเจ็บรอกหน้าเรียบร้อยนะครับผมสองหมื่นนะอืม เห็นไหมได้ธงเสียธงเพื่อนก็ต้องดึงนะครับโอ้โหแรงจัดนะฮาคิหมดพอดีแน่เลยโอเคนะครับตอนนี้เราจะไม่ได้ cooldown แล้วนะ <laughs> เพราะว่าธงเรานำเยอะนะครับผมนำสี่ธงนะเพื่อนคือถ้าเกิดฝั่งเรามีวิ่งโกงๆอะไรเงี้ยก็ดีนะอืมจะสามารถที่จะย่นเร็วมากๆนะครับผมแล้วก็ดึงสวนไปสวนกันมานะโอเคเอ้ยเสมอหรือเปล่าชนะไปไม่มีเสมอหรอกชนะนะผมโอเคไปพบกับ gameplay สุดท้ายกันเลยครับ ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตร แนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชร ทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ Gameplay สุดท้ายแล้วอย่าลืมฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Artornative ด้วยครับ พูดทุกคลิปเลยนะสำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่กด Subscribe ฝากกด Subscribe เบาๆเลยนะครับผมช่องนี้อย่าลืมนะมีแจกไอ้ดงไอดีด้วยนะ เดี๋ยวอนาคตมีแจกแน่นอนนะครับผมนะโอเค ปาดไปทีหนึ่งนะครับผมนะเก็บ stack นะครับช่วงแรกก็คือเหรียญเจไม่ทำงานนะเป็นช่วงแบบ late game อะไรเงี้ยอืมตีเลยนะครับผมแล้วก็ไม่ปล่อยให้พวกนายบาดเจ็บหรอกนะเราดึงธงเองเลยนะ สวยอูบิ๊กมัมเล่นดีนะครับแต่นี้บิ๊กมัมมันเล่นเก่งนะโอเคยึดเลยนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราไปปาดข้างบนก่อน อืมน่าจะโดนอยู่นะปาดเลยเก็บ stack นะช่วงนี้ โอเคสวยโอ้โหฮาคิไม่ถูกล้างว่ะอันเบอร์มันตีไม่ cancel ไฟไว้เออโอ้โหอันเบอร์เล่นเก่งนะคนนี้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เนี่ยครับผมเดี๋ยวรอจังหวะนิดนึงรอจังหวะนิดนึงโอเคเล่นเชิงนะตัวนี้เล่นเชิงแนวหลังนะบิ๊กมัมแนวหน้าผมนะ อืมเดี๋ยวผมต้องเก็บ stack นะครับช่วงต้นบอกเลยว่าแรงมากนะป่าโรเจอร์ที่สี่ห้าหมื่นแน่นอนนะอืมโอเคนี่ไง โดนไปก่อน เห็นไหมฮะ แต่โรเจอร์มันเด้งเลือดนะเมื่อกี้ เลยไม่เข้านะครับผมโอ้โหโดน debuff ด้วย โอเคถ้าเสียธงเราได้อย่างที่บอกนะเราได้ skill หนึ่งนะครับผมโอเคไม่เป็นไรครับ skill หนึ่ง cooldown เร็วอยู่นะเร็วอยู่ไม่ปล่อยให้พวกนายบาดเจ็บหรอกนะ มานี่ลึกเสร็จเราก็ปาดนะครับดูว่า damage แรงหรือเปล่าปึ้มโอ้โห เด้งเลือดเลยอืมโอเคสวยนะครับถ้าเสียธงเราก็ได้ skill นะเดี๋ยวคุณดูวิธีใช้เหรียญนี้นะครับ อืมโรเจอร์มันดึงไม่สนไงเราก็ปาดไปปาดไปเออโอเคสวยไม่ไงเอ้ยแม่งเอ้ยไม่น่าเลยนะครับผมโอเคปาดว่าวนะปาดว่าว <laughs> โรเจอร์มันช่ำนะตัวนี้ โอเคฝั่งนู้นมีโรเจอร์หลายตัวนะครับผมแม่ต้องวัดกันหน่อยเหรียญพี่มันอาจจะกากกว่าแต่ว่าพี่เชิงหนาเว้ยได้นะครับผมเออทีมเราโคตรเก่งนะขนาดเราเหลือสองตัวนะฮะตอนนี้ทีมเราโคตรเก่งปาดทะลุมิติไปทีนะโอ้โห โอ้ปาดทะลุเลยนางอะไรขาหมูทำไมเอาตีอย่างนี้โอ้โหตีโคตรแรง <laughs> ตีโคตรแรงเลยนะดีนะผมมี skill สองนะไม่งั้นผมตายนะเมื่อกี้ พลาดไปแล้วพลาดไปแล้วอืมแล้วก็ขาหมูไปทีสามหมื่นนะโอเคถ้าเสียธงผมได้ skill นะอย่าอย่าอ่ะได้อย่างนี้ได้โอ้โหโดนทะลุไปนะแม้ skill มาไวเลยนะผมเด้ง สิบหก เปอร์เซ็นต์ แตกนะครับยิงเอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีนี้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละโอเคเหลือยี่สิบห้าวินะปาดไปทีนึงโอ้โหห้าหมื่นนะ โรเจอร์ตุยหมดเลยนะครับผมสบายเลยนะระวังเขาฉีกมาไม่มีนะเขาไม่มีสายวิ่งแล้วนะครับผมเห็นไหมฮะการที่เราเสียธงนะครับผมทำให้เราได้ skill ที่ถือว่าดีนะฮะเพราะทั้งเกมเราก็ต้องเสียธงไว้อ๋อโอเค เดี๋ยวเรารอรอยปาดไปทีนึงนี่เสียดายนะครับผมโอเคเขาชาร์จ max เขาชาร์จ max เรียบร้อยเอาแม่จบไปนะครับผมก็พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ